สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ตรวจสอบพลังงานของคนที่คิดไม่ดีมีร้ายกับคุณนะคะตอนนี้เวลานี้มีใครบ้าง คิดร้ายๆกับคุณ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะแล้วก็พลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ริบบ้าราศีตุลธาตุลมเมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟอคอเรสราศีกุมธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี7 11 8 15 5 19 1 แล้วก็16นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะตัวของคุณเป็นอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร นะความเป็นอยู่เป็นยังไง พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไร สามคาถานะคะ รอคอยรอเธอมาแสนนาน รออะไรจ๊ะ พลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวเจอบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ เป็นพลังงานของ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะที่สร้างความปั่นป่วนในชีวิตของคุณนะสร้างความเบื่อหน่ายสร้าง ความทุกข์ใจความไม่สบายใจ นะการทำงานที่เหมือนกับ มีบุคคลรอบข้างนะคะ คอย จับผิดคอยนินทาชีวิตของคุณนะทั้งที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะ เหมือนกับว่าคุณนะมีความรักมีความเมตตานะดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีนะคะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ให้อภัย กับทุกๆคน ให้โอกาสกับทุกๆคนมีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานและสังคมรอบข้าง แต่คุณมักที่จะถูกบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะนินทาใส่ร้ายป้ายสี ไม่ชอบ นะ ในพฤติกรรมของคุณไม่ชอบ การทำงานของคุณนะคะแล้วก็ตัวของคุณคือแบบคือ อาจที่อยากจะ เหมือนอยากจะโมโหอยากจะดุอยากจะด่าอยากจะตะคอกนะสวนกลับไปแบบแรงๆแต่มันทำไม่ได้ นะเพราะว่าอาชีพการงานของคุณอาจจะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเขาเป็นหัวหน้างานนะคะ ที่ต้องแสดงออกถึงความน่าเกรงขามนะคะเป็นที่น่าเคารพเนี่ย มีลูกน้องนินทาซุบซิบนะก็อยากจะถามออกไปนั่นแหละว่านินทาอะไรฉันพูดอะไรพูดว่าอะไรฉันนะคะ ประมาณเนี้ยนะแต่มันทำไม่ได้ไงเราก็ต้องเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะจะตะคอกนะตวาดใส่เขาก็ไม่ได้เนี่ยนะคะเราก็ต้องคีปลุกเราก่อน นะคะอย่าไปสนใจเลยพลังงาน นะ toxic แบบนี้นะคะตัวของเราเนี่ย ดูแลสุขภาพจิตใจของเราให้มีความสุข กับหน้าที่นะกับสิ่งที่เราทำก็พอแล้วเรามาดูกันว่า ใครนะพลังงานของใครที่คิดร้ายๆกับคุณบ้าง ตรวจสอบพลังงานของ สังคมรอบข้างบุคคลรอบข้างมีใครคิดร้ายๆกับคุณบ้าง นึกถึงชื่อเขาในใจ คนที่หนึ่งที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดร้ายกับคุณไหมคนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มาดูซิ The High Priestess พลังงานคนที่หนึ่งเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ทำอะไรที่ลึกลับนะคะ ไม่เปิดเผยตัวตน แต่มีเซนส์นะเป็นพลังงานของพ่อหมอแม่หมอเลยนะคุณอาจจะสงสัยคนคนนี้ว่า ทำ ของใส่คุณหรือเปล่าสาปแช่งอะไรคุณหรือเปล่านะคะเกลียดชังอะไรคุณหรือเปล่านะคะบางคนท่านคือพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ซึ่งคุณมีความสงสัยว่าเขาเนี่ย มาทำของใส่คุณหรือเปล่า ทำไมคุณถึง ไม่สามารถที่จะ ไปจากเขาได้คนที่หนึ่งนะคะคิดไม่ร้ายคิดไม่ดีกับคุณหรือเปล่าคิดร้ายๆสาปแช่งคุณหรือว่าทำของใส่คุณหรือเปล่าทำให้คุณหลงรักหรือว่าทำให้คุณแบบ โกรธเขาไม่ลงเกลียดเขาไม่ลงอารมณ์นี้ก็ได้นะคนที่หนึ่งเนี่ย เป็นพลังงานคนที่คุณและเขาน่าที่จะมีความสัมพันธ์กันเนาะ ก็รู้สึกว่า คุณมีความสงสัย นะคะเขาไม่ได้ คิดไม่ดีไม่ร้ายกับคุณหรอกนะคะเขา กับคุณ เป็นเหมือน คู่กรรมกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะเขาเป็นภรรยาเป็นสามีของคุณ และคุณก็ไม่สามารถที่จะรักใครได้นอกจากเขา คุณรักเขามาก จนคุณนะคะจิตใจของคุณความรู้สึกของคุณผูกมัดอยู่กับเขาคาดหวังการใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา นะคะก็ได้ คือ เขาไม่ได้ทำอะไรคุณหรอกแต่คุณรักเขามากไงนะคนที่หนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้ทำเสน่ห์ใส่คุณหรอกแต่คุณรักเขา นะผูกพันกับเขามากๆนะคะไปรักคนอื่นไม่ได้ คนที่สองนะคะเป็นคนที่คิดร้ายกับคุณหรือเปล่า พลังงานของเพื่อนร่วมงานนะคะที่มักที่จะ นินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าไม่ชอบคุณเกลียดขี้หน้าคุณ ในสิ่งที่คุณทำในงานที่คุณทำตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจับผิด งานของคุณนะคะดูถูกงานของคุณ นะแล้วก็ไม่เชื่อฟังคำสั่งของคุณด้วยลูกน้องของคุณหรือเปล่า ลูกน้องที่ทำงานของคุณหรือเปล่าที่นะคะไม่ชอบคุณ ไม่เชื่อฟังคุณ ดูถูกคุณนินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณ คนคนนี้ เป็นพลังงานของ เพื่อนร่วมงาน นะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเขาอ่ะชอบจับผิดคนนั่นทีคนนี้ทีนินทาคนนั่นทีคนโน้นทีเห็นคนไหนที่แบบโดดเด่นดูดีกว่าเขาเขาก็นินทาไปเรื่อยแหละ แต่เขาทำอะไรใครไม่ได้นะเขาแข่งขันกับใครไม่ได้ เขาหน้าที่การงานคือเขาต่ำต้อยกว่าคุณ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินกว่าคุณนะคะ นินทาคุณก็เพราะว่าเป็นนิสัยของเขานะเขามีปมด้อยในเรื่องของอาชีพการงานในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เขาแข่งกับคนอื่นไม่ได้เขาเก่งสู้คนอื่นไม่ได้เขาเก่งสู้คุณไม่ได้เขาก็เลยนินทาคุณ นินทาแล้วนะมีความสุขแล้วได้ระบายความรู้สึกแล้วก็ไปเป็นพลังงานคน toxic ที่ เป็นลูกน้องคุณนะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณที่ฐานะนะต่ำเตี้ยเลี่ยดินกว่าคุณค่ะนะอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจ และพลังงานของคนที่คิดร้ายกับคุณพลังงานตรงนี้ The World The Strength คนที่สามคนที่คุณถามถึงพลังงานของ คนที่ friendly สนุกสนานนะคะมีเสน่ห์ นะคุยสนุก นะคะเฮฮาปาร์ตี้กับคนอื่นไปทั่วเลย แต่จริงๆแล้ว เบื้องลึกของเขาจิตใจของเขาไม่มีความสุขนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบพูด หรือว่าชอบระบายความรู้สึกนะคะชอบเล่าเรื่องปัญหาคนนั่นคนนี้ชอบนินทานะมีความสุขหรือว่าถ้าเป็นพลังงานของผู้ชายก็ เหมือนเห็นคนไหนโสดไม่ได้ นะคะก็ทำตัวจีบหรือว่าเห็นคนไหนเป็นน้องใหม่เป็นที่ทำงานใหม่ผู้หญิงคนนี้ก็ ประมาณที่แบบจะไปตีสนิทด้วยนะคะจะประมาณที่เหมือนกับว่าชวนคุย นะคะแต่ว่าคือคบไม่ได้แหละคนนี้ ไว้ใจไม่ได้ถ้าแบบจะไปสนิทด้วยนะคะหน้าไหว้หลังหลอก นะคะถามว่าคิดร้ายกับคุณไหมก็อาจจะมีผลกับชีวิตนะการทำงานของคุณการเงินของคุณนะคนคนนี้ใช้เงินเก่งกินเก่งเที่ยวเก่งชอบยืมเงิน นะคะ ใช้ตัวทำตัวฟุ้งเฟ้อ ทำตัวที่แบบใช้เงินเกินตัวนะคะกินเที่ยวดื่มเนี่ยคนนี้ไม่น่าคบ ถามว่าคิดร้ายกับคุณไหมก็คิดร้ายแหละนะคิดอยากจะยืมเงินคุณ นะคิดอยากถ้าเขาเป็นผู้ชายนะเขาก็คิดอยากจะตีสนิทกับคุณนะคะจีบคุณแล้วก็หลอกยืมตังค์อารมณ์นี้ พลังงานคนที่สี่นะคะเป็นพลังงานคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะรูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะในแวดวงสังคม ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีอีโก้ในเรื่องของ เรียนจบมาใหม่นะอาจจะเรียนจบมาใหม่เป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นนักฝึกงานเป็น น้องฝึกงานน้องใหม่นะที่ทำงานใหม่ไฟแรงนะคะ มีพลังงานของความเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของความเป็นคนที่แบบ เรียกว่าขยัน นะคะชอบเอาชนะชอบแข่งขัน ชอบแข่งขันในตำแหน่งหน้าที่การงานชิงดีชิงเด่นนะคะ อยากจะโดดเด่นอยากจะมีชื่อเสียงนะคะอยากจะเหมือนกับว่าเอาชนะคนที่อายุมากๆในที่ทำงาน นะคะแล้วก็แข่งขันผลงานด้วยเป็นคนที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว เหมือนพูดจาดีนะคุยสนุกนะรูปร่างหน้าตาดีอัธยาศัยดีแหละแต่เป็นคนที่ ไม่ชอบให้คนอื่นก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวนะคะถ้าไม่เปิดใจคุยด้วยนะคะอย่าไปคุยกับเขา ถ้าเขาไม่ชวนคุยห้ามคุยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เรียกว่า จริงๆแล้ว สนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานการวางแผนการเงินการงานนะคนคนนี้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเพราะว่าถ้าแบบเขารู้สึกไม่ดีกับใครแล้วเขาก็ไม่อยากจะพูดกับใครแหละนะเหมือนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มทักทายทุกคน แต่ไม่ได้จะสนิทกับทุกๆคนหรือว่าไม่อยากจะให้ใครมาก้าวก่ายชีวิตของเขา นะคะคนที่ห้า นะคนนี้คิดร้ายกับคุณไหมเป็นพลังงานของคนที่มีความน่าสงสาร มีความน่าเห็นอกเห็นใจ นะคะทำงานหนักมีความรับผิดชอบดูแลคนในครอบครัวเป็นพลังงานของ คนที่มีภาระหนัก นะคะผิดหวังในเรื่องของความรักก็ได้เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ คนในครอบครัว นะคะเป็นคนที่มี อะไรที่แบบปิดบังคนอื่นนะคะมีปัญหามีเรื่องราวปิดบังคนอื่นนะใช้ชีวิตแบบเหมือนกับว่าชิลๆเหมือนมีความสุขเหมือนมีเงินมีทองเหมือนมีความร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะคะแต่ เบื้องหลังของความสุขของเขา เขา เป็นคนที่ จริงจังกับชีวิตนะจริงจังกับชีวิตครอบครัวมีความรัก ครอบครัวนะมีความรับผิดชอบ ต่อครอบครัวมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เป็นพลังงานของ มีปัญหา ชีวิตครอบครัวกับสามีคนรักของเขา นะคะ ทะเลาะกัน นะตอนนี้คือ อาจที่จะมีเหตุปัจจัยให้เขาเลิกกับคนรัก หรือว่าแฟนของเขาก็ได้นะคะคนคนนี้ ก็ไม่มีเวลาที่จะไป คิดร้ายกับคนอื่นหรอกนะคะคิดแต่เรื่องครอบครัวของตัวเขาคิดแต่เรื่องงานคิดแต่ รายได้ที่จะดูแลครอบครัวนะคะก็นี่แหละพลังงานของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ มาดูซิว่า ไพ่อยากจะเตือนอะไรสำหรับนะคะในการระแวดระวังบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ให้กับคนที่มาเจอคลิปนี้ หกคทา ตัวของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆนะคะขอให้เชื่อมั่นยึดมั่นในความรู้ความสามารถของคุณ นะคะใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพนะคะของคุณ พัฒนาผลงานของคุณ ให้มันมีความโดดเด่นนะเป็นที่น่าเชื่อถือนะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานอย่าไปสนใจบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพราะว่าคุณโดดเด่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ย นะมีความโดดเด่นเป็นหัวหน้างานนะคะสิ่งใดที่ จะเป็นผลต่อการดำรงชีวิตของคุณต่อทัศนคติของคุณอย่าไปสนใจนะพลังงานอื่นๆบุคคลอื่นๆนะคะโค่นล้มคุณไม่ได้เอาชนะคุณไม่ได้คุณมีความรู้ความสามารถคุณมีความฉลาดปราดเปรื่อง นะตัดสินปัญหาหรือว่าตัดสินพลังงานบุคคลรอบข้างคนไหนควรที่จะคบแบบไหนคนไหนควรที่จะคุยแบบไหนคนไหนนะควรที่จะเปิดใจนะคะพูดคุยอย่างไรเนี่ยนะคะคุณสามารถจัดการได้คุณดูคนออกคุณสามารถตัดสินบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะใครที่มีผลต่อการทำงานใครที่นะทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะคะ ประสบพบเจอปัญหาอุปสรรคการงานก็นะตัดไปออกจากชีวิตเนี่ยพลังงานคุณคือแบบรับรู้ถึงพลังงานของบุคคลรอบข้างนะคะเนี่ย The Judgment เป็นคนที่ตัดสินเป็นคนที่พิพากษาเป็นคนที่เห็น นะอ่านใจคนออกเดาใจคนได้เก่ง ดูพฤติกรรมคนได้ นะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่า พลังงานร้ายๆจะมาทำอะไรคุณนะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะกับงานกับสิ่งที่ทำนะแสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่โดดเด่นและก็นะคะศักยภาพของคุณเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะกดรับเอาพลังงานฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ